แคนโต้ เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
นะครับวันนี้ผมจะมาบอกข้อแนะนำนะครับที่ควรระวังด้วยครับตัวนี้ครับรุ่น Kanto KT-MIG/MMA/TIG สองสองศูนย์ นะครับ
ตัวนี้นะครับเป็น MIG นะครับตัวนี้ก็ แค่เราปรับแอมป์โวลต์มันก็จะวิ่งอัตโนมัติเลยครับวิ่งตามคือเราไม่ต้องไปปรับปุ่มสองปุ่มแค่ปุ่มตัวนี้ตัวเดียว ใช้ได้เลยครับ ส่วนจะตั้งไปที่ประมาณไหนตัวนี้ก็อยู่ที่ขนาดของเหล็กนะครับหนาบาง ก็ให้ลูกค้าสังเกตนะครับผม สังเกตดูดีๆว่าใช้ยังไง ก็เรากด ฟังก์ชัน เลือกได้นะครับว่าเราจะเชื่อมอะไรก็ประมาณนี้ครับผม
การ safety หนึ่งคือต้องมีเลยนะครับการเชื่อมครับ
ถุงมือกันสะเก็ด
ถุงมือครับเพราะว่ากันสะเก็ดไฟนะครับ
ใช่กันสะเก็ดไฟ
อีกอย่างหนึ่งคือครับนี่ครับ
แล้วก็
หน้ากากนะครับ เพราะว่า ถ้าเชื่อมตาเปล่าครับมันจะทำให้เกิดปัญหาในตาครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อสายตาครับ
อันตรายครับ
ต้องควรใช้ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝาก
เรา ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดตามด้วยครับ ครับผม บ๊ายบายครับ